ไม่ได้ส่งสม่ำเสมอตามเวลาก็ขอ ช่วงนี้มีเน็ตนิดหน่อยค่ะโอ้มีเน็ตนิดหน่อยดีดีดีมีเน็ตเราจะได้พูดคุยได้ อยู่กันมานานเป็นปี2 ปีก็มีนะคะเนาะ อาจจะเพิ่งได้รับ เรื่อยๆค่ะอ้าว นึกว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆไม่ลงเรื่อยๆเนี่ย คุณตายิ่งว่าจะลงเอง ว่าจะลงสวนเอง ค่ะนานๆเรามาเจอกันเราก็ได้พูดคุยทักทายกันเห็นหน้าเห็นตากันก็ดีนะ นะคะก็ดีค่ะ ยายมนคนน่ารักนะคะน้องทิวารัตน์ก็ทักทายยายมนยายมนก็ทักทายทิวารัตน์นะคะ ไปอยู่นานหรือยังน้องอรุณ จากอำเภอมันจาไปอยู่นานหรือยัง สวัสดีคุณแม่มาลายนะคะน้องอรุณทักทายน้อย ทักทายทิวารัตน์จันงามนะคะแม่นงก็ทักทายทิวารัตน์นะคะแม่เงียมเพิ่งเปิดขึ้นมานะคะ ก็มีเพื่อนเราสองสาม ลูกพี่ผมขับรถเก่งเนาะ <laughs> เก่งไม่เก่งก็ต้องเป็น ส่งดาวสีม่วงสวยงามนะคะไลน์นี้มีประสิทธิภาพจ้านะคะ ขอบคุณค่ะแม่นงก็จะเรียกอีกคำหนึ่ง ทีนี้มันจะเป็นคำที่ ไม่ค่อยสุภาพ นะคะ คำที่ไม่ค่อยสุภาพอย่างทิวรัตน์ทักทายคุณวัฒนาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทิวรัตน์จ้า วันนี้คุณแม่เสงี่ยมอยู่ใต้ต้นมะม่วงใต้ สวัสดีค่ะ สวัสดี เพื่อนชาวคีเตอร์จ๋าเราก็สร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน นะคะ คุณแม่มาเดินอยู่ข้างล่างจาก อยู่ภูอยู่อะไรนะนี่ผาอยู่ชุมแพอะไรนะเดี๋ยวนะน้ำพองน้ำพองโอ้ยเย็นผ่านไปผ่านมา งานให้เต็มที่ นะคะก็จะออกมาไล่ตั้งแต่แม่เสงี่ยมเจ็บ 60,000 นาทีแล้วแรกๆเลยแต่คุณยายไม่ค่อยเห็นเพราะคุณยายลงค่ำ เพราะคุณยายลงค่ำไม่เปิดค่าการมองเห็นไม่นานนะคะเพราะจะได้ไปงานขาวดำ <laughs> เมื่อกี้ก็ไปมารอบนึงแล้วได้เราก็ ดีใจที่เพื่อนๆเข้ามาเราจะอยู่คนเดียวไม่ได้นะคะ ราคายาง ลงมาให้กำลังใจแม่เสงี่ยม ทุกวันขอบคุณมากๆเลยที่มีน้ำใจเนาะค่ะเนาะที่มีน้ำใจต่อแม่เสงี่ยมนะคะ นะคะที่วรัตน์กับคุณวัฒนาทักทายกันเนาะค่ะเนาะ ทักทายกันนะคะเพื่อนชาวคีเตอร์จ๋า นี่แหละขอบคุณมากๆเลยแม่นงของเรานะคะ วันนี้ก็ แต่คุณยายไม่ค่อยเห็นเพราะคุณยายลงค่ำ เพราะคุณยายลงค่ำมาเนาะ เพื่อนไลฟ์ตั้งแต่7 นาทีเหมือนกันนั่นแม่นิดจ๋านี่เนาะนิพานี่ มาส่งกำลังใจให้ขอบคุณค่ะถอดไม่ได้ผมยุ่งเหยิงแล้ว ว่าจะไปดูมันน่ะหัวมัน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 แก้วหรือหัวมันอยู่ด้วยนะคะ นิพานิพาสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะนิพา นานๆเจอกันเนาะนี่ ไปงานมาแล้วรอบหนึ่งแล้วจะไปอีกรอบหนึ่งมาส่งกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะลุงทิวาจ้าทำเนาะ ซื้อน้ำส้มมาเยอะเลยบอกว่าซื้อไปทำไมเยอะแยะให้มันลงมือก่อน ซื้อมาแล้วโอ้สวดเนาะไปงานขาวดำเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเอาได้เวลาถึงแล้วได้สักเท่าไหร่ก็เอานะคะก็ไม่ได้ เพราะว่าปวดมือไม่ไหวอย่างนั้นเนาะเอา ไปซื้อน้ำส้มมาตั้งเยอะนะน้ำแม่ยายนิดเพิ่นว่าเพิ่นจะลงมือจังหลีกเลี่ยงคำที่ ไม่สุภาพเนาะ นั่นแหละอันนั้นก็เป็นคำพูดคำ ที่ลุงป้าง ลุงป้างของเราก็กำลังทำงาน ขยันขันแข็ง เพื่อที่จะเปิดค่าการมองเห็นให้แก่ตัวเองนะคะ ก็คงจะ ไลฟ์ไม่นานก็จะขอตัวเลยนะคะเพราะว่าครึ่งชั่วโมงค่ะครึ่งชั่วโมงนะคะเราก็จะไป เปลี่ยนชุดอีกแล้วนะคะเปลี่ยนชุดเป็นจะ5 โมงนะคะเนาะวันนี้จะมีธุระไป ก็เลยขึ้นก่อนเวลา5 นาทีนะคะ ยืนยันตัวตน แล้วยายนิดลงก็นานๆแหละ วันหนึ่งก็ ตอนเช้าเมื่อเช้านี้ไม่ได้ลงเช้ามันขอบคุณมากๆเลยแม่นงของเรานะคะ วันนี้ก็ ที่ทำงานกันมานานเราก็ ให้กำลังใจกัน ใครที่ได้ ใครที่มีรายได้เรา ช่วงนี้มีเน็ตนิดหน่อยค่ะโอ้มีเน็ตนิดหน่อยดีดีดีมีเน็ตเราจะได้พูดคุยก็จะขอตัวเลยนะคะเพราะว่าครึ่งชั่วโมงค่ะครึ่งชั่วโมงนะคะเราก็จะไป เปลี่ยนชุดอีกแล้วนะคะเปลี่ยนชุดเป็น เพื่อนๆเราเกรงใจเนาะก็ต้องไปอยู่ในห้องนั้นซะมากกว่าก็เลยไม่มีคนที่จะมาหาแม่เสงี่ยมเท่าไหร่เนาะสำหรับเพื่อนที่ กินเมื่อคืนนี้เดินทางมาถึง2 ทุ่ม นะคะโอ้มาดูงานก็จนว่าดึกอีกจนเช้านะคะยังส่งงานเกือบไม่ทัน <laughs> คนเดียวไม่ได้เราจะมีเพื่อน ให้กำลังใจเป็นพลังบวกให้กันและกันนะคะลุงป้างก็จะเข้ามาเป็น สนทนากับเพื่อนๆมาสร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกันนะคะมาขยายกลุ่มเป้าหมาย การมาสร้างรายได้ในโลกออนไลน์ จำเป็นจะต้องมี จังหลีกเลี่ยงคำที่ ไม่สุภาพเนาะ นั่นแหละอันนั้นก็เป็นคำพูดคำ สวัสดีน้องลุงทิวานะคะแม่มริสาทักทายลุงทิวานะคะสวัสดีค่ะยายมนคนน่ารักน้องลุงทิวาทักทาย ยายมนคนใจจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณทิวารัตน์นะคะ ขอบคุณทิวารัตน์ที่มาส่งกำลังใจเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะที่ AI นะคะขออภัยเจ้านาย บางครั้งเราก็ ไม่ได้ส่งสม่ำเสมอตามเวลาก็ขอเป็น creator มี ทำสร้างรายได้นะคะเวลาก็ยิ่งยิ่งน้อย เห็นแต่ท่านอื่น สวัสดีคุณทิวารัตน์นะคะลุงทิวาทักทายทิวารัตน์นะคะเพื่อนชาว creator เราก็ทักทายกันนะคะ ว่ามัน สีม่วงมันไหม แม่แหยมก็เลย ไปขุดลองดูว่าเขาจะลงหัวหรือยังก็ เพราะว่าปวดมือไม่ไหวอย่างนั้นนะเอา ไปซื้อน้ำส้มมาตั้งเยอะนะน้ำแม่ยายนิดเพิ่นว่าเพิ่นจะลงนะ ไปงานขาวดำมานี่แหละเมื่อกี้นี้แล้วก็จะไปฟังสวดอีกทีหนึ่งนะคะทักทายคุณแม่มาลัยนะคะ น้องอรุณเกิดที่ขอนแก่นนะคะน้องอนิพาเกิดที่ขอนแก่นเหมือนกันไลฟ์ค่ำใช่ไหมหรือว่าลงคลิปค่ำ คลิปก็ไม่ค่อยจะมีนะคะแม่สำลีสวัสดีค่ะพี่สำลีนะคะน้องอนงทักทายพี่สำลีนะคุณสำลีนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักคุณอรุณนะคะหลายวันทีเดียวไม่ได้เข้าไลฟ์ นะคะนึกว่าจะไม่มีเพื่อนเขามาเนาะขอบคุณเพื่อนๆเรานะคะที่ไม่ทิ้งกัน ที่ยังคิดถึงกัน ว่ามัน สีม่วงมันไหม แม่แหยมก็เลย ไปขุดลองดูว่าเขาจะลงหัวหรือยังก็ เพื่อที่จะเปิดค่าการมองเห็นให้แก่ตัวเองนะคะ ก็คงจะ ไลฟ์ไม่นาน ค่ำนี้แม่สยามก็ จะไปงานต่อนะแม่ยายนิดจ้าขอบคุณนะคะยายนิดที่เข้ามาให้กำลังก็ได้ช่วยกันทุกคนนั่นแหละเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเราเนาะค่ะเนาะ ยายนิดพากินพาเที่ยวนะคะยายนิดพากินพาเที่ยวมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะสนทนากันเนาะยายนิดเนาะ คิดถึงกันมาพูดคุยกันนะคะให้ได้ แม่อ่อนนี่ก็เป็น creator ที่ เก่งมากๆนะคะมีเป็น creator ที่เก่งมากๆเราที่วรัตน์ทักทายคุณวัฒนาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะที่วรัตน์จ้า วันนี้คุณแม่เสงี่ยมอยู่ใต้ต้นมะม่วงโอ้ใต้ จะที่นั่ง ที่แรกนึกว่าจะไม่ได้ไลฟ์ เพราะว่าไปงาน ไปงานมาแล้วก็จะได้ไป เป็นยังไงเน็ตดีแล้วใช่ไหมยายนิดจ้า เน็ตดีแล้วเนาะ สวัสดีส่งตอนไหนก็คือตอนนั้นแหละนะคะพี่ไอ ก็นำส่งให้